ตำนานเก้งช้างเผือกแห่งลำน้ำเชจำพร ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านนากระปง หมู่บ้านเล็กๆ ในชนบทที่ตั้งอยู่ริมฝั่งลำน้ำเชจำพร สายน้ำแห่งนี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของชาวบ้าน เพราะเต็มไปด้วยพืชผักที่เขียวขจี มีปูปลานานาชนิดแหวกว่ายอย่างชุกชุม ทุกๆปี เมื่อถึงฤดูกาลงานบุญประเพณี ชาวบ้านนากระปงจะพากันมาที่วังน้ำแห่งนี้ เพื่อหาปลาไปประกอบอาหารเลี้ยงแขกเรือ เป็นภาพความร่วมแรงร่วมใจที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในดินแดนอันมั่งคั่งด้วยทรัพยากร ในป่าลึกบนภูช้างแห่ มีช้างเผือกผู้สง่างามตัวหนึ่งอาศัยอยู่ วันหนึ่ง เกิดความแห้งแล้งอย่างหนักบนยอดภูทำให้แหล่งน้ำที่เคยดื่มกินเหือดแห้งไป ช้างเผือกตัวนั้นจึงตัดสินใจเดินทางลงจากเขา เพื่อมุ่งหน้าไปยังลำน้ำเชจำพรที่อยู่เบื้องล่าง การเดินทางเป็นไปอย่างยากลำบาก ช้างเผือกต้องเดินผ่านป่าทึบ และโขดหินท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ มันไม่ได้ดื่มน้ำมานานหลายวัน จนร่างกายเริ่มอ่อนแรงและอิดโรยเต็มที เมื่อช้างเผือกเดินทางมาถึงหน้าผาสูง ซึ่งเบื้องล่างคือวังน้ำที่ใสเย็นของลำน้ำเชจำพร โดยความหิวโหยและอ่อนเพลียอย่างที่สุด ขณะที่มันพยายามจะก้าวลงไปหาน้ำ ร่างกายที่หนักอึ้งกลับไม่เชื่อฟัง ช้างเผือกเสียหลัก ลื่นไถลพลัดตกลงมาจากหน้าผา ลงสู่กระแสน้ำเสียงดังสนั่น ด้วยความสูงและร่างกายที่บอบช้ำจากการขาดน้ำมานาน ทำให้พญาช้างเผือกสิ้นใจลงในวังน้ำแห่งนั้นทันที จากความสูญเสียสู่ชื่อเรียกขาน เหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้ชาวบ้านเศร้าสลดใจเป็นอย่างมาก ร่างของช้างเผือกที่จมลงในวังน้ำได้กลายเป็นเรื่องเล่าสืบต่อกันมา พื้นที่บริเวณนั้นจึงถูกเรียกว่า แก้งช้างเผือก คำว่าแก้งในภาษาถิ่นมักหมายถึงบริเวณที่มีโขดหินหรือแก่งน้ำ เพื่อเป็นการระลึกถึงพญาช้างผู้สง่างาม ที่ต้องมาจบชีวิตลงณสายน้ำแห่งนี้ จนถึงปัจจุบัน ชื่อของแก้งช้างเผือกยังคงอยู่คู่กับลำน้ำเชจำพร เป็นอนุสรณ์ถึงความอุดมสมบูรณ์ และความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนากระปงเคารพกราบไหว้สืบไป ในคืนที่ช้างเผือกกำลังเดินทางลงจากภูช้างแห่ ว่ากันว่าผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนากระปงหลายคนได้ฝันเห็นสิ่งเดียวกัน คือมีแสงสว่างสีขาวนวลลอยเด่นมาจากยอดภู พุ่งตรงลงมายังวังน้ำเชจำพร แสงนั้นสว่างจ้าจนเห็นปลาในน้ำพากันกระโดดขึ้นมาต้อนรับ ราวกับว่าสายน้ำกำลังรอคอยการมาเยือนของแขกผู้ยิ่งใหญ่ อาถรรพ์และคำทำนาย หลังจากช้างเผือกตกลงมาตาย ชาวบ้านเล่าว่า น้ำในวังที่เคยใส กลับกลายเป็นสีขาวขุ่นคล้ายน้ำนมอยู่ 7 วัน 7 คืน และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนดอกไม้ป่า อบอวลไปทั่วคุ้งน้ำ ชาวบ้านนากะปงจึงเชื่อว่า ช้างเผือกตัวนี้ไม่ใช่ช้างธรรมดา แต่เป็นช้างวิเศษที่ยอมสละร่างเพื่อให้วังน้ำแห่งนี้ไม่มีวันแห้งแล้งอีกเลย นับแต่นั้นมา แม้ในปีที่หมู่บ้านอื่นเจอภัยแล้งหนักหนาเพียงใด แต่วังน้ำที่แก้งช้างเผือกจะยังคงมีน้ำเต็มเปี่ยม และมีปลาชุกชุมอยู่เสมอ ด้วยเหตุนี้ทุกๆ ปีในงานบุญก่อนที่ชาวบ้านจะลงไปหาปลาในลำน้ำเชจำพร จะต้องมีการทำพิธีบอกกล่าวเจ้าแก้ง โดยนำดอกไม้ขาวและขันห้ามาวางไว้ที่หน้าผาจุดที่ช้างตกลงมา เพื่อขอขมาและขออนุญาตนำปลาไปทำบุญ ชาวบ้านมีความเชื่อสืบต่อกันมาว่า หากใครมาหาปลาด้วยจิตใจที่เป็นกุศล จะได้ปลาตัวใหญ่กลับไปเต็มตะกร้า แต่หากใครละโมบหรือพูดจาลบหลู่พญาช้างเผือกที่จุดนี้ มักจะหาปลาไม่ได้เลย หรือเจอกับเหตุการณ์ประหลาดที่ทำให้ต้องรีบกลับขึ้นฝั่ง จนถึงทุกวันนี้ เมื่อยามน้ำลดจนเห็นโขดหินที่เรียงรายอยู่ในแก้ง ชาวบ้านมักจะชี้ชวนกันดูก้อนหินก้อนหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายหัวช้างที่กำลังก้มดื่มน้ำ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นร่างของพญาช้างที่กลายเป็นหิน เพื่อเฝ้าดูแลชาวบ้านนากะปง สืบไปชั่วลูกชั่วหลาน